รสชาติอร่อยอร่อยค่ะตัวนี้นะคะ รสชาติเหมือนลำไยอบแห้งนะคะ ค่อยๆจิบไปนะคะ ทาน 1 ช้อนโต๊ะก่อนนอน 2 ชั่วโมงนะคะทำให้คุณหลับลึกหลับดีแบบมีความสุขค่ะ ตื่นนะคะ ทีเดียวเลยตอนเช้านะคะ จะไม่ลุกขึ้นมาฉี่นะคะตัวนี้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องความดันตอบโจทย์ค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับตอบโจทย์ค่ะ คนที่มีปัญหาปวดเมื่อยนะคะ ตอบโจทย์ยิ่งนัก P80 นะคะ จะไปทำนะคะ ให้สิ่งที่คุณทุกข์นะคะ หายไปค่ะ ค่อยจิบนะ รสชาติดีมากนะคะ ชนทานแบบยาอายุวัฒนะนะคะ ชนทานสูตรลับสาว 2,000 ปีนะ ไม่เคยบอกใครเลยสูตรเนี้ย อร่อยมาก